สวัสดีครับ นิสิตที่เรียนวิชากลศาสตร์คลาสสิกสำหรับครูทุกคนครับ เพราะว่าโลกหมุนรอบตัวเอง อาจารย์ก็เลยอยากให้พวกเราศึกษาเรื่องนี้ด้วยนะครับ อ่ะมาดูกันครับ นี่โลกของเราครับ กำลังหมุนรอบตัวเองด้วย อัตราเร็ว เชิงมุมโอเมก้าด้วยความเร็วโอเมก้านะครับ หมุนรอบตัวเองแบบนี้ สมมติตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางโลกอยู่ที่ O ใหญ่แล้วกันนะครับ เราอาศัยอยู่ตรง ผิวโลกใช่ไหมผิวโลกที่กำลังหมุนรอบตัวเองใช่ไหม เวลาเขาหมุนรอบตัวเองเนี่ยเขาก็หมุน รอบตัวเองไปถูกไหม <laughs> หมุนรอบตัวเองอ่าหมุนไป เวลาเราอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆเช่นวัตถุมวล m นะ อยู่ตรงนี้ถูกแรงกระทำอยู่ตรงนี้เราก็อธิบายด้วยเวกเตอร์ r ถูกไหม อ่า แล้วแกนอ้างอิงที่เราอธิบายโดยปกติก็จะมีแกน x อ่าแกน x แกน i อ่าแกน j แล้วก็แกน k ถูกไหม เนี่ย i j k คือตัวที่เราใช้อธิบายปรากฏการณ์ของไอ้เจ้าตัวนี้ตัว r เนี่ยนะครับ อ่า แต่คราวนี้ ถ้าเราอยู่บนตรงนี้เราเห็นไปเราก็ไม่ได้สนใจอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าโลกหมุนด้วยอ่าโลกหมุนด้วย มันก็จะมีเวกเตอร์อีกตัวหนึ่งที่ ลากจากตรงนี้ไปยังจุดนี้อ่าเป็นรัศมีของโลกนะ เวกเตอร์ตัวนี้ลากจากจุด origin ไปยังจุดที่เราตรงนี้อาจารย์ใช้เวกเตอร์ r อย่างนี้ก็แล้วกัน สังเกตจากรูป จากรูปเนี่ยดูเวกเตอร์เนี่ยเราก็จะได้เวกเตอร์ r เท่ากับ r ศูนย์ใช่ไหม บวก r ถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้นไอตัวที่เรา เรียนรู้และสังเกตอยู่ตลอดไอตัว r นี่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปแล้วเพราะว่าไอโลกมันหมุนรอบตัวเองด้วยมันเปลี่ยนอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอ่า <coughs> เรามาสนใจตัวนี้ก่อนสมมุติว่าเราสนใจ ไอตัว r ตัวนี้ r ตัวนี้ถ้าเราโปรเจกต์ลงมาบนแกน x แกน y แกน z นะแกน x มาทางนี้แกน i ใหญ่นะ แกน y ไปทางนี้ แกน j ใหญ่ แล้วก็แกน z ขึ้นตรงนี้ แกน k ใหญ่ เห็นไหม i j k เนี่ย ถ้าโปรเจกต์ r ลงมาบนแกนพวกนี้เราก็จะได้อาจารย์ไม่เขียนวาดรูปให้มันมั่วไปกว่านี้นะพวกเราทำความเข้าใจเลย r ก็จะเป็นอะไร r x i r x i ใช่ไหม r x i R Y J R Z K K ใหญ่ เพราะเวกเตอร์พวกนี้อยู่ แต่ทำนองเดียวกันครับ ไอ้เจ้า R ตัวเล็กเนี่ย ถ้า project ลงไปบน I J K เล็ก เราก็จะได้ R X I ถูกไหม R Y J นะ R Z K เนี่ยสองตัวนี้ก็จะแตกต่างกันนะครับเอ่อ R ศูนย์ก็เหมือนกันนะทำนองเดียวกัน แต่มันไม่ได้ให้ประโยชน์อาจารย์ไม่กล่าวถึง ตัวที่เราจะสนใจก็คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยตัวเนี้ยนะครับไอ้ตัว R เท่ากับ R X I R Y J เนี่ยสนใจยังไงเวลาเราจะหาสมการการเคลื่อนที่ของมันเนี่ยสิ่งที่เราต้องการหาก็คือไอ้ความเร็วมันเท่าไหร่วะอ่าความเร็วเท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างนะ อาจารย์จะสนใจไอ้ตัวไอ้ตัว R ก่อนไอ้ความเร็วของไอ้ตัวเนี้ยเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์ diff เข้าไปนะ diff เข้าไป diff เทียบกับอะไรเทียบกับไอ้แกนที่ fix ตัวนี้เลย R R นี่ก็ diff เทียบตรงนี้ก็เป็น d by dt ของ R X I เห็นไหม R Y J เห็นไหม R Z K เวลา diff สิ่งเหล่านี้เราก็ต้อง diff chain rule ถูกไหมหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าถูกไหมอ่ะหน้าหน้า rx diff หลัง i by dt เห็นไหมบวก ry dj by dt เห็นไหมบวก rz dk by dt อันนี้หน้านะคราวนี้หน้า diff หลังหลัง diff หน้าก็ diff ข้างหน้าครับ drx by dt i นะ dry by dt j drz by dt k นี่หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าแต่คราวนี้เราลองสังเกตในกรณีที่เรา diff di by dt เนี่ยแกน i เวลามันหมุนนะแกน i มันก็หมุนตามไปด้วยถูกไหมมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงกับเวลาเนี่ยถ้าเราอยู่ตรงจุด O นะเราอยู่ตรงจุด O แกน i ก็ไม่ได้หมุนตามไปด้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์ไปคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงนั่นก็หมายความว่าไอ้ตัวนี้ของเราก็จะได้เป็นอาจารย์เขียน rx dot อย่างนี้ได้ไหมไอ้ d by dt เนี่ย i ry dot j rz dot k โอเคไหมอันนี้ก็คือกรณีที่เราหาความเร็วของเวกเตอร์ r เวกเตอร์ r ของวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่บนผิวโลกนู่นแหละแต่ว่าเรามองจากพิกัดจุด O ใหญ่ นะไอตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่หรอกนะครับ ไอตัวที่จะใช้ประโยชน์เนี่ยคือตัวไอ dr เล็กเดี๋ยวอาจารย์จะพาทำไอ d นี่นะ r นี่นะ dr by dt นะ อ่า คราวนี้อาจารย์จะพาพวกเราไปมองบน บนระบบ diff เทียบกับระบบที่มัน rotate อยู่ หมายความว่าไงหมายความว่าเรา อยู่ที่จุด O เล็ก เห็นไหม เนี่ยที่จุดเนี้ย ที่จุดตรงเนี้ย เอออาจารย์ลืมเขียน O เล็ก <laughs> อ่ะจุด O เล็กๆเนี่ยเนี่ย เราอยู่บนจุดนี้อาจารย์จะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้แทนด้วยไอ้ rotation เนี่ยแหละ อาร์ โอ ที นะไม่ใช่ ไอ โอ ที นะ อาร์ โอ ที นั่นก็หมายความว่าอาจารย์ก็ diff เทียบ ไอ้เจ้า R ที่เป็น อาร์ เอ็กซ์ ไอ ใช่ไหม อาร์ วาย เจ ใช่ไหม อาร์ แซด เค ใช่ไหมครับ แต่ให้จำไว้ว่าเรา diff เทียบแกนหมุนมันจะเป็นยังไงลองดูสิก็หน้า diff หลังเหมือนกันหน้า อาร์ เอ็กซ์ ดี ไอ by ดี ที ใส่สัญลักษณ์ไว้ด้วยว่าเป็น rotate บวก อาร์ วาย ดี เจ by ดี ที rotate บวก อาร์ แซด ดี เค by ดี ที ระบบที่หมุนนะอ่ะหลัง diff หน้าคราวนี้ก็เป็น อาร์ เอ็กซ์ dot i เห็นไหม อาร์ วาย dot j เห็นไหม อาร์ แซด dot k R Y dot J R Z dot K เนี่ยสองตัวเนี่ย คราวนี้ถ้าเป็นระบบที่หมุนไอ้แกน i เนี่ยแกน i แกน i มันก็วิ่งตาม ไอ้การหมุนของมันไปด้วยถูกไหม เพราะว่า i มันอยู่นิ่งอ่ะเรายืนยืนอยู่บนผิวโลก ไอ เจ เค เล็กๆนี่ก็คือแกน fix ของเราในขณะที่เราอยู่นิ่ง เห็นไหมมันก็ทำนานเดียวกองกับไอ้เมื่อกี้เนี่ย เพราะ ไอ้ตัวนี้ก็คือ มันอยู่นิ่งก็เป็นศูนย์ไป เพราะสิ่งที่อาจารย์จะได้ก็คือ เวลาเรา diff R เทียบกับเวลา ในระบบถ้าเรายืนอยู่บนระบบหมุนนะสิ่งที่เราได้ก็คือนี่แหละ R X I I R Y dot J บวก R Z dot K ไอตัวนี้อาจารย์จะเอาไปใช้ประโยชน์จำไว้นะ ตัวนี้นะ อ่ะมาดูต่อคราวนี้ คราวนี้ เราจะ พักตัวนี้ไว้เราจะมาดูที่ว่า ถ้าอาจารย์ diff diff r by dt เนี่ยนะ เทียบกับระบบ fix คราวนี้ระบบ fix ก็คืออะไร คือระบบตัวใหญ่ไอ้เมื่อกี้เนี่ย ไอ้ตัว O ใหญ่เห็นไหมเนี่ยที่แกน fix เนี่ย R ตัวเนี้ย R ตัวเนี้ยนะครับถ้า diff เทียบกับแกนที่มันอยู่นิ่งก็คือแกนของโลก เนี่ย มันจะเป็นยังไง เราก็ทำเหมือนเดิม drx ใช่ไหม i dry j drz k ใช่ไหม by dt นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าไอเนี้ยเป็นเป็นแบบ fix หน้า diff หลังเหมือนเดิมครับหน้า rx i ri by dt fix ry dj by dt fix rz k dk by dt fix หลัง diff หน้าขออภัยนะอาจารย์ลากมากเลย <laughs> ต้องตั้งใจฟัง ลากมากอ่า หน้า diff หลังหลัง diff หน้าก็จะกลายเป็น rx เห็นไหม ก็ diff เทียบเวลา t i ry j เหมือนเดิมใช่ไหม บวก r dot z k คราวนี้เนื่องจากว่าไอ้ i j k เนี่ยถ้าเทียบกับ fix เนี่ยมันหมุน มันไม่ได้อยู่นิ่งไอ้ตัวนี้จะไม่ใช่ศูนย์ละ นะจะไม่ใช่ศูนย์ละ แต่ เนื่องจากว่าไอ้ตัว สมการเนี้ยเห็นไหม สมการที่สองของอาจารย์เนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยก็คือ r dr by dt ของระบบที่หมุน เพราะฉะนั้น อาจารย์สามารถเขียนตัวนี้ได้เป็นสมการที่เอาตั้งรอไว้นะ dr by dt ของระบบ fix นะ จะเท่ากับไอ้ก้อนนี้ก็คือ dr by dt นะ ของระบบที่หมุนนะบวกกับไอ้ก้อนนี้ rx di by dt ry dj by dt ไอ้พวกนี้ fix นะ fix บวก rz dk by dt fix fix ก็คือระบบที่มันอยู่นิ่งแกนโลกที่มันอยู่นิ่ง นะครับ โอเค อันนี้เป็นสมการที่สามอาจารย์จะพักสมการนี้ไว้ก่อนแล้วคราวนี้เราจะไปพิจารณาเทอมเหล่านี้ แต่ไม่พิจารณาทุกเทอมหรอก แต่ว่ามันคล้ายกัน เอาจะดูเฉพาะเทอมอันแรก di by dt ก่อนก็แล้วกันนะครับ สมมุตินี่แกน i นะ แกน i อยู่บนนี้ อันนี้แกน i นะ แกน i แกน i เนี่ย เวลาเมื่อเวลาเปลี่ยนไปแกน i หมุนไปด้วย หมุนไปเพราะว่าโลกหมุนรอบตัวเองโอเมก้าถูกไหม เวลาแกน i อยู่ตรงนี้สมมติอาจารย์ให้แกน i เนี่ยมุมทำมุม phi กับแกนหมุน เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ project แกน i ลงมาตั้งฉาก ด้านนี้อาจารย์ก็จะได้เป็น i อะไร i อ่า sin phi ถูกไหม i sin phi นะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเวลาผ่านไป i มันหมุน rotation มันหมุนนะหมุนไปอย่างนี้ สมมุติมันหมุนไปอย่างนี้นะครับ i ก็จะหมุนไปอย่างนี้ โดยที่ไอ้เจ้ามุมเนี่ยก็เป็นมุมเหมือนเดิมนะ อันนี้มุม phi เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น i ที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะเกิด delta i ตรงนี้ ทันไหม delta i delta i ตรงเนี้ย ถ้าอาจารย์ project ไอ i ตรงเนี้ยลงมาบนแกนฉาก มุมตรงนี้ที่เปลี่ยนไปก็คือ delta theta มองทันไหมเนี่ย delta theta เพราะฉะนั้นจากสามเหลี่ยมตรงเนี้ยจากสามเหลี่ยมตรงเนี้ยที่มันกวาดหมุนไปเนี่ย กวาดกวาดหมุนไปเนี่ย delta i เนี่ยเราจะได้ว่า ไอ้เจ้า delta theta คูณกับไอ้ i theta เนี่ย phi เนี่ย นะ เทอมนี้คูณมุมแขนข้างนี้คูณมุมก็จะเท่ากับ delta i ถูกไหม แล้วถ้าอาจารย์หารด้วย delta t ทั้งสองข้าง คิดทันไหม แล้วก็ take limit เข้าไป take limit เข้าไป สิ่งที่อาจารย์ได้ก็คือ d theta by dt i sin phi เท่ากับอะไร di by dt เห็นไหม d theta by dt ก็คืออะไรครับโอเมก้านั่นเอง โอเมก้า แล้วไอ้มุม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  i กับมุมนี้ทำต่างกันก็คือ sin sin ก็คือนิยามนิยามของไอ้เจ้า sin ก็ cos ไงโอเมก้า cross i นั่นเองไอ้ตัวเนี้ย สรุปแล้วอาจารย์ได้ di by dt เท่ากับโอเมก้า cross i ทำนันเดียวกองทำนองเดียวกัน <laughs> อาจารย์ก็จะได้เหมือนกับทุกเทอมเลย dj by dt ก็จะได้อะไรโอเมก้า cross j dk by dt ก็จะได้โอเมก้า cross k ทำนองทำนองก็ทำนองเดียวกัน เอาไปแทนในสมการที่สามเขานี่ แทนในสมการที่สามสิ่งที่อาจารย์ได้ก็จะกลายเป็น dr by dt ที่ fix นะคือเทียบกับแกนโลกที่หมุน จะเท่ากับ dr by dt เมื่อเราอยู่บนผิวโลกก็คือเทียบกับแกนสังเกตที่หมุนหมุนไปตามผิวโลกนะครับ บวกกับโอเมก้า cross i แต่มันมี r ด้วยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม r ก็คือ ri นั่นเอง rxi บวกโอเมก้า cross ry j เห็นไหมบวกโอเมก้า cross rz k เห็นไหมครับ ไอตัวเนี้ยสามอันผูกกันดึงออกมาก็จะกลายเป็นอะไร dr by dt ของ rotation บวกโอเมก้า cross กับ rxi ryj rzk เห็นไหมไอตัวนี้คืออะไรครับ ก็คือโอเมก้า cross กับ r นั่นเอง โอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือได้เป็นผลเฉลยออกมานะ ระบบเทียบกับแกนโลกที่หมุน dr by dt ที่ fix จะเท่ากับ ความเร็วที่เทียบกับแกนหมุนบวกกับโอเมก้า cross กับ r โอเคไหมครับ โอเค เนี่ยอาจารย์ได้ตัวนี้ออกมา สรุปนะ ที่มันเป็นอย่างนี้ก็คือความหมายนะ ก่อนจะจบคลิปนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยไปดูต่อ สิ่งที่เราได้ผลเฉลย อาจารย์จะอธิบายพร้อมกับไอ้ตัวนี้ สิ่งที่เราได้นี่คือ dr by dt ก็คือแกน r เนี่ยเมื่อเทียบกับแกน fix ก็คือเมื่อ project เราไปบนแกน fix ว่างั้นเถอะแล้วสังเกตว่างั้นเถอะ มันจะมีค่าเท่ากับ dr by dt ของระบบที่มันหมุน คือเทียบกับกรอบอ้างอิงหมุน บวกกับโอเมก้าการหมุนของโลกรอบนี้ cross กับ r โอเคนะ ขอจบคลิปนี้เท่านี้ เดี๋ยวคลิปต่อไป อ่านึกค่อยดูต่อนะครับ สวัสดีครับ